เฮ้ยบ้าไปแล้วคือสนุกแบบว่าความรู้สึกแบบนี้ล่าสุดคือเมื่อไหร่นะพวกเราทุกคนคือลงมาแล้วมองหน้ากันแล้วแบบเฮ้ยทำไมมันสนุกขนาดนี้อะเราคุยกันนะทุกคนว่าแบบเอ๊ะหรือนี่คือบั้นปลายชีวิต <laughs> หรือเราควรไปฝากเนื้อฝากตัวกับพ่อเอ๊ะเลย
さよなら黒โอรุท้องทะเลสีครามริบระยับตา แดดเผาบนกายเธอเพียงใดไหลของเธอยังคงแหวกว่ายขึ้นมา
ระเบียบวาทะศิลป์สนุกมากพวกเธอเต้นแรงมากสนุกมากทุกคนสนุกมากจริงๆสนุกแบบเฮ้ย บ้าไปแล้วคือสนุกแบบว่าความรู้สึกแบบนี้ล่าสุดคือเมื่อไหร่นะคือแบบปกติเวลาเราขึ้นคอนเสิร์ตขึ้นเขาเรียกอะไรล่ะโรดโชว์อ่ะมันก็จะเป็นแบบว่ามันก็สนุกใช่ไหมแต่อันเนี้ยมันสนุกแบบพวกเราทุกคนคือลงมาแล้วมองหน้ากันแล้วแบบเฮ้ยทำไมมันสนุกขนาดนี้อ่ะมัน joy ไม่ไหวอ่ะมันแบบมันม่วนสะบัดเลยมันแบบว่าใช่แล้วพี่อาอยู่ข้างหลังเขาบอกว่าแผ่นหลังพวกเธอยิ้ม พี่อาบอกว่าแผ่นหลังพวกเธอมันยิ้ม <laughs> ทุกคนเรายิ่งวันแรกที่แบบว่ามันเป็นครั้งแรกของพวกเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ first time in ระเบียบวาทะศิลป์ <laughs> สนุกลืมป่วยเลยใช่แต่ตอนเต้นไปก็คือแบบสโมกไดองไดไอก็คือเข้าคอแล้วรู้สึกคอแห้งมากแล้วก็แบบว่าแต่ก็คือแบบไม่ฉันจะไปฉันจะเต้นฉันจะกบมันฮองอบอบ <laughs> หอการแบบเลิศ คือวันแรกอ่ะด้วยความที่จริงๆอ่ะในแต่ละวันอ่ะจะมีอุปสรรคต่างกันด้วยความที่วันแรกอ่ะใช้เวทีของในหอประชุมหอการใช่ไหมคะแล้วก็ขั้นบันไดก็มีประมาณนึงแต่ไม่เยอะเท่าไหร่แต่อุปสรรควันแรกก็คือว่าเอ้าเพลงเปิดแล้วดิฉันยังเล่นกล้องกันอยู่ข้างล่างอยู่เลยยังแบบเหมือนพี่ๆทีมที่เขาแบบที่สังเกตจากการทำงานของพี่ๆทีมระเบียบวาทะศิลป์ก็คือเหมือนทุกคนอะรู้คิวของตัวเองแล้วก็แบบว่าโอเคลงมาเปลี่ยนชุดขึ้นเพลงนี้ลงมาเปลี่ยนชุดขึ้นเพลงนั้นใส่ชุดนี้ชุดนั้นใช่ไหมแต่ด้วยความที่เราก็เป็นแบบโชว์พิเศษที่เข้าไปแทรกตรงนั้นใช่ไหมเราก็แบบไม่รู้ว่าเราต้องขึ้นตอนไหนอะไรยังไงอะไรเงี้ย ก็เห็นกล้องมาก็โอ้โบกมือ bye bye กล้องอะไรสักพักแต่แนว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 ก็วิ่งขึ้นบันไดกันเลยจ้ะ ใช่ แต่วันที่2อ่ะแบบเราอ่ะไม่เคยเห็นเวทีมาก่อนอันนี้ก็เป็นอุปสรรคของวันที่2ก็คือเราไม่เคยเห็นเวทีกันมาก่อนเรามาเห็นตอนที่เราลงรถตู้เรากำลังจะขึ้นแล้วว่าแบบเฮ้ยโอ้เวทีเขายิ่งใหญ่มากนะเวทีเขาหลายขั้นมากๆแล้วเราต้องวิ่งลงมาจากข้างบนนั้นหรออะไรเงี้ย เราด้วยความที่แบบฝนตกด้วยแล้วด้วยความพื้นเวทีค่อนข้างเปียกอะค่ะใช่ก็เลยแบบว่า เราทุกคนสังเกตว่าหน้าไฟจะสว่างว่าไฟจะส่องหน้าพวกเรามากคือตอนแรกอะเราอะกะกันว่าโอเคเนี่ยเห็นพี่นักร้องเขาอยู่กันขั้นที่2นะเดี๋ยวพวกเราจะลงมาเต้นกันขั้นที่2แบบพี่นักร้องคนอื่นๆนั่นแหละสักพักแต่แล้วตอนโพสอยู่ข้างบนเฮ้ยไม่มีที่ไม่มีที่ <laughs> ก็เลยแบบ ต้องแก้ปัญหากันเฉพาะหน้าโดยการเดินลงไปขั้นสุดก็คือมองหน้ากันแบบห่างตากันนิดนึงแล้วก็โอเคเดินลงไปขั้นสุดขั้นหน้าสุดแล้วก็คือไฟสว่างแบบด้วยความที่มันเป็นเหมือนแบบไฟที่มันสว่างมากๆเพื่อให้ส่องไปถึงข้างบนใช่ไหมทุกคนแต่พวกเราอยู่ตรงหน้าไฟอ่ะแล้วก็คือเต้นไปก็คือหัววิงตาวิงเพราะไฟมันแบบว้าว ยิ่งกว่าไฟแบบ นั่นแหละ <laughs> แล้วพอหลังเต้นเสร็จลงมาทุกคนมองพื้นนี่คือไม่เห็นพื้นนะเห็นเป็นดวงดวง สว่างว่าปวดหัวเลยจ้ะ <laughs> แล้วพอลง <laughs> มาแล้วตอนเต้นไปเราก็นึกว่าเอ๊ะเราจะเป็นผีไหมนะตอนแรกก็นึกว่าคิดคนเดียวระหว่างเต้นว่าแบบเฮ้ยไฟมันสว่างมากเลยนะเฮ้ยมันแบบเรามองไม่เห็นคนเลยแบบเฮ้ยแล้วไฟมันส่องเรามาจากข้างล่างหน้าเราจะเป็นผีไหมนะอะไรเงี้ยแล้วเราจะแอบขึ้นไปข้างบนได้ตอนไหนนะแบบช่วงเปลี่ยนเพลงหรือตอนแบบโดดดีดงโดดดีเดิงนี้เราจะขึ้นไปข้างบนอีกสักขั้นได้ไหมนะอะไร พอลงมาคุยกับเพื่อนก็คือเพื่อนก็คิดเหมือนกันออร่าออใจใช่แสงออร่าแห่งความ famous ค่อนข้างจะ famous จ๋าเลยมองไม่เห็นใครเลยแต่ว่าเห็นแฟนคลับของพวกเรานะคะใช่แต่ว่าแบบเวลามองไปไกลๆก็คือแบบ ไม่เห็นอะไรเลยจ้ะขอบคุณทุกคนเหมือนกันที่แบบไปให้กำลังใจเราทั้งเวทีระเบียบวาทศิลป์แล้วก็โรดโชว์ด้วยเพราะว่าแบบทุกคนไปมันก็ทำให้บรรยากาศมันดีขึ้นอะทุกคนไปเอลอาเอลอาไปแบบช่วยกันร้องช่วยกันเต้นอะไรเงี้ยมันก็ทำให้แบบจากพวกเราที่ร่างกายแบบไม่ได้เต็มร้อยอะไรเงี้ยหรือแบบเราจะเดินทางกันเหนื่อยหรืออะไรเงี้ยแต่พอแบบไปเจอหน้าทุกคนไปได้ยินเสียงเชียร์ของทุกคนแล้วมันก็เลยแบบอยากจะทำกันให้เต็มที่นะอะไรอย่างงี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่แบบว่าไปให้กำลังใจเราตลอดโรดโชว์ที่ผ่านมาเลยแบบทุกจังหวัดเลยรวมถึงทางไลฟ์ด้วยที่แบบว่าส่งกำลังใจ <laughs> ไปให้สาวหมอลำน้องใหม่เพราะว่าตอนลงจากเวทีวันแรกเจอพ่อเอแล้วพ่อเอก็บอกเนี่ยในไลฟ์เนี่ยเขามารอพวกหนูกันเต็มเลยนะเนี่ยพอนึกว่าหมอลำจะโดนด่าแล้วอะไร <laughs> นั่นแหละแบบว่าเอ๊ะ BNK มาตอนไหนครับอะไรอย่างงี้ใช่แต่เขาบอกแฟนคลับเราสนับสนุนเยอะมากน่ารักมากพ่อเอชมมาด้วย <laughs> น้ำหนึ่งหมดสัญญาเซ็นระเบียบต่อเลยไหมอุ้ย เราคุยกันนะทุกคนว่าแบบเอ๊ะหรือนี่คือบั้นปลายชีวิต <laughs> หรือเราควรไปฝากเนื้อฝากตัวกับพ่อเอะเลย <laughs> หรือพวกเราควรไปฝากเนื้อฝากตัวกับพ่อเอะเลยแต่ว่าเหมือนด้วยความที่วันอ๋อหนูเข้าใจด้วยความที่วันแรกทุกคนบรรยากาศข้างหน้าเราเหมือนด้วยความที่หอการอ่ะคนเยอะมากๆแล้วก็จะแบบว่ามี slope ขึ้นไปข้างบนอ่ะเป็นบรรยากาศที่คนดูเยอะมากๆแบบ อย่างสมมติงานที่น้ำหนึ่งแบบไปขึ้นเวทีเราใหญ่ที่สุดสำหรับตัวเองที่ผ่านมาตอนนี้ก็คือ fan meet ชลาลัยซึ่งก็แบบว่าต้องนั่งด้วยความที่มันเป็นแบบว่าช่วงนั้นก็เป็นช่วงโควิดช่วงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมช่วงนี้ก็ด้วย <laughs> แต่ว่าแบบมันก็ต้องแบบนั่งห่างกันไม่ได้มี slope เห็นคนดูเป็นนั่งบน slope ขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอแบบเจอบรรยากาศที่หอการอะเราคนเยอะมากแล้วแบบตอนที่เราไป blocking กันใช่ไหมทุกคนเราก็คุยกันว่าเอ๊ะเนี่ยข้างบนที่มันเป็น slope ขึ้นไปนี่จะมีคนดูไหมหรือจะมีแค่คนที่แบบเก้าอี้หน้าเวทีแต่แบบบัตรดอยจะมีคนไหมอะไรเงี้ยแต่พอไปถึงอะทั้งที่นั่งหน้าเวทีแล้วพื้นที่เว้นข้างๆอะที่เป็นที่โล่งว่างตอนแรกพวกหนูก็งงว่าเอ๊ะเขาจะเว้นไว้ทำไมนะแบบทำไมเขาไม่เอาเก้าอี้มาตั้งให้เต็มๆอ๋อเป็นพื้นที่แห่ง side dance ข้างๆข้างๆนี่เป็นแบบเป็น space ของแบบ เรานักเต้นเราผู้มีดนตรีแล้วแบบอยากจะขยับขยายร่างกาย <laughs> ใช่แล้วแบบบนดอยอ่ะบัตรดอยอาจจะเรียกว่าบัตรดอยแล้วกันนะบัตร slope ขึ้นไปชั้นลอยอ่ะ something ก็คือคนเต็มอ่ะแล้วเราแบบบรรยากาศแบบนี้ที่เรามองไปแล้วเราเห็นคนที่แบบเยอะขนาดนี้ครั้งล่าสุดเมื่อไหร่นะแล้วพอมันไปเจอแล้วมันเรารู้สึกแบบ มัน fulfill แบบของคนคนหนึ่งที่อยู่บนเวทีแล้วแบบว่าเรามองลงไปแล้วแบบ แล้วก็มีแดนเซอร์ด้วยอ่ะทุกคนเรามีพี่ๆแดนเซอร์อยู่ข้างหลังแล้วด้วยความที่ ดนอ่ะเขาเรียกอะไรเวทีมันค่อนข้างที่จะใหญ่ทั้งแบบเวทีทั้งบันไดทั้งพี่ๆแดนเซอร์อะไรอย่างเงี้ยก็แบบโอ้ เลิศ <laughs> หมีน้อยขโมยชุดหมอลำมากี่ชุดสารภาพมาไม่ได้ขโมยมาค่ะขโมยไม่ไหวขนนกใหญ่มากขนนกใหญ่เกินพวกเราดูเป็นแบบเป็นลูกกระจอกอ่ะเป็นแบบนกน้อยขนพึ่งตั้งอ่ะแบบว่า เป็นลูกนกที่ขนพึ่งแบบไว้แรกแย้มอ่ะ <laughs> ลูกนกที่เพิ่งหัดเดินอะไรเงี้ยตอนข้างหลังเวทีคือเราแบบเดินผ่านใช่ไหมคะพี่เขาก็จะแต่งตัวกันเราคือขนนกใหญ่มากเราเหมือน theater เลยทุกคนรู้ไหมหลังเวทีที่แบบว่าที่พี่ๆแดนเซอร์เขานั่งกันอยู่เขาจะนั่งกันเป็นแบบบล็อกบล็อกใช่ไหมทุกคนแล้วก็จะมีชุดแขวนปึ้งนี่คือบ้านของคนสมมติหนูเป็นแดนเซอร์ใช่ไหมนี่ก็คือบ้านของหนูแล้วก็จะชุดเรียงกันไว้ ของเรามันคือแบบเหมือนเวลาเราลงจาก theater มาแล้วเนี่ยเข้าห้องแต่งตัวแล้วแบบโอเคนี่คือบ้านของฉันแล้วชุดเพลงที่1 2 3 4เรียงกัน แต่ว่าอันนี้เหมือนตอนที่ไปวันที่2อ่ะพี่ๆแดนเซอร์เขาก็จะแบ่งล็อกกันข้างล่างใต้เวทีพี่แดนเซอร์เขาก็จะแบ่งล็อกกันใต้เวทีแล้วก็จะวิ่งลงมาเปลี่ยนใต้เวทีแล้วก็แบบรีบวิ่งขึ้นไปส่วนถ้าที่เป็นนักร้องเขาก็จะมีแบบเยอะมีเต็นท์ล้อมของเขาแยกๆอะไรอย่างนี้
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.